không um, um. ด้วยแววจักสุดหายทั้งซ้ายขวายิ่งชิงชังข้างแขนแน่นอุราจะใข้ด่าให้ระยำด้วยคำพานตัวน้องนี้ยังไม่มีข้อต,ตือต่ง ว่าเป็นเงินกันไม่นานนักหากวันหน้าเราทำให้เจ้าสุ่มเกิดใหเจ้ามาจากราคทิ้งฤทธไม่กินไม่กินเลยค่ะด้วยเหตุของข้าข้าสัญญาว่าหากวันใดใันตายขอให้ตายไปในบัดดลแต่ตอนนี้ขอกินเสเ็จที่ก่อนนะเพคะข้ากล่าวกลับจับความในการเรื่อ あっ。 พมาได้ย่งไรลูกแอบเปิดป่าท่้นออกไปไหว้น้ำได้มาจ้าเอาเถิดข้านก่อนพ่อมีเรื่องจะคุยกับเจ้าแท้จริงแล้วแม่เจ้าเป็นญาเราสองพ่อลูกจะต้องออกจากข้นตอนนี้เป็นว่าใอยไ้ย่ใยดออย่า้หลเราเส้นนี้เดี๋ยวข้าจะาลูกเมียมาช่วย าท่านสองขอไปจากที่ขอบคุณท่านมากแต่ตอนนี้ถ้าต้องขอเออดีทีุ่ดแล้วก็จิบปิดปากถ้าำไปเลยพ่อไม่ต้องรูหรอแค่นี้เดียวสิจิบปุ๊บจิบแล้วไม่อยากปั๊บเจ้ามีอะไรมหาศาลขนาดนี้เห็นซีเราจะได้หน,นีแม่เจ้าได้แน่แน่แม่เท่า อย่าพิสูจน์ไม่หลังเสด็จพ่อได้สมมติพ่อเป็นก้อนหินนี่พ่อไม่แข็งอ่ะพ่อต้องแข็งจริงเหรอลูกและหินบ้านพ่อไม่แข็งหรองั้นพ่อจะเป็นก้อนหินแข็งใหญ่ที่สุดเลย น้องจงเแม่ใช่ว่าพี่เป็นเด็ดพี่ไหมคะบอกแม่พี่ลูกว่ามีทำไมบ้างวันนี้ถ้าเปิดเ,เปิดปากเป่าปีทั้งวันเลยเป,ป่าปีนะเปนี่ยเป่าปีให้แม่ฟังสีลูก น้องล่ะกลับมาดีเลยพี่่าคักก่อนสิจ๊ะจะได้หายเหือยกลับเห็นหน้าลกกษตรมีท้องกันมียก็หาน่อแล้วไหคะต้องพัอัสิจ๊ะจะได้หายเลยเพักก็ได้จะได้หายเหนื่อยน้องลน้องล่ะก่าหลังไงดีแค้เอาล่ะตามที่ไดคุยกับท่าเมื่อเราจะต้องรอองินาออกจากถ้ำให้ได้ เอาอย่างไรักอยากต่น่อยู่นี่น้องรับตื่ขึ้นมาดายหนึ่งนี้มีเรื่องอะไรไ่จ๊ะน้องฝันร้ายไหคะน้องฝันว่าเทวดาออกมาทำลายข้งของเราแผนทุกตีน้องด้วยมีอะไรอีกจ๊ะ แล้วเทาั้ก็ฟามน้กตาของน้องแล้วก็หอกกลับไปโบราณว่าหากปันร้ายให้มุ่งหมายจำาสลรลเลีเ้ยงอาหารอดข้าวอดน้ำสามวันเพื่อเป็นการสะดานะเพาะน้น้องรักที่อะไรครับพี่พี่ไม่ตือน้องรักแน่อนอนง,งั้นจะโยนคำกันไครับหวานใจของน้อง ลูกแม่ลูกอพ่อแก่เลยนะผมเขาเจับมาแต่ยังจะม,มาช่วยเขาประเสริฐจริงๆแม่แม่สาวกน็นมนผู้ชายมีผัวแล้วป้าถ้าว่าเขาแม่จะตายไม่เจ้าหน่ะมีผัวแล้ว อหลายวัววนที่ก็ลับมาจากการรักษาสิ่ตามคำสั่งนายเมื่อนางพีเส้าสมุดมาถึงปลับเห็นแผ่นหิปากท่านถูกเปิดออกหัวไม่อยู่ลูกไม่อยู่แก้วตาและดวงใจที่รวมความรักทั้งหมดของนางหนีหายไปเสียแล้วเมื่อนั้น มันจะเป็นเวลาที่นางทนไม่ได้อีกต่อไปความแค่เริ่มสูงออกนางจะแทบหมดใยไม่ว่าจะใช้วิธีใดนางต้องเอาผัวและลูกกลับคืนมาให้ได้ไอ้ตนใดต้องอาจเอาลูกเอาผัวกูไปมึงใช่ไหมมึงใช่ไหม,ม,ไ,หมไม่ใช่แล้วมันนั่งตรงนี้ทำไ,ไมมิดิกา่ะ ข้าจะต้องรีบไปตามผัวลูกข้ากลับมาผ่านไปไม่กี่วันนางผีเสื้อสมุทรก็ตามมาทันจิตสมุรซึ้งอาสารุกหลอกล่อลวงเวลาแม่ไว้เปิดโอกาสให ลูกขอไปหาเศษขู่เยเศษหญ้าลูกขอลาฝ่าทุกดีจักปีเดียวไปท่องเทีเท่ยวหาปเะเีศเหตุละครต่อแหลมันไม่จริงมันตั้งใจที่จะที้งไปตลอดกาล ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราก็ได้เจอรูกแล้วหยุดเดี๋ยวนี้ออกมาพู่หัวกูอยู่ไหนถ้ามึงไม่บอกกูจะควักนูกตาของพูดมันคู่เลยอหน่ใจเย็นสิจ๊ะป้าว่าอืมข้าเห็นหลังไว้ไว้หรค่ะ แต่เขาว่าไปทางนู้นปูร่รีพวกมึงจะเถียงกันอีกนานไหมทา,ามมงมึงรีบแต่ไม่ถามก็แต่บัวาแล้วปากดีนะปู่รู้นะพวกพวกมึงขมโมยผัวของปู่ไปผัวรันไปกับพวกข้าเองถึงข้าจะสวดแต่มีเสน่ห์มากข้าก็ไม่เคยขโมยผัวใครเจา้าควรปอดอาใัยมีไปได้แล้วเพราะคนที่ใช่ไม,ไม่ต้องพยายามอู้เธอ กูไม่สนเ้าหูไม่ยอมหมอกย่างนั้นตายอยู่ในพายุซะนักอแกียรที่จะดังนี่เราต้องเรียมาหึงก่อแสงใ้แห่งนี้ก็ยังไม่พบปะแห่งนี้เลยเอ็งดีคงหมดหวังยังคุ้ทหไปบางที ทำไมมันมีอาจจะอยู่บนตอนนี้ก็ได้มีลูกเจ้าขาไปตั้งยันกอดไป ตารนีธรรมาสการพระเจ้าตามันเกิดเรื่องราวอะไระมาหาเราพเราวานมาข้ามมลแลูกศิษย์สูตรบอดิวตัน้หยุแล้ว่านนยศิษย์สุตรมาหาพระเจ้าตาไม่ต้องรอให้คนเกาแก้วเราเลไม่มีใครขึ้มนมแน่เพราะตาสิงอเอ้ยังไม่พิดพี่พวกนิวตัากร้าขึ้นมาไม่ได้ปลอดภัยแน่นอน ตรงไหนที่ได้ลอดตาตามมาดูตามาตามาดูเจ้าจะได้รู้ตาตรงไหนเกล็ดน้ำบอกฉันก้อนตรงนี้ตรงนี้อ้าวตรงนี้เก็ดน้ำโอตาทำอะไรโี้ชีบ้าทแข็เดี๋ยวพอพิดาละลากแล้วพะจาตาพิดาก็อิ ทนใดนั้นนาทีเสื่อหนูเข้าปรากฏกายต่อหน้าทุกคนกุ๋งไม่ต้องกลัวยังไงมันก็ขึ้นมาไม่ได้กลับไปเรอแม่รืเสือเสียงอะไรนั้นเสียงเอฟโคอยู่บนเกาะเสียงมันก้องพระเจ้าตาเจ้าปัญญาเราเป็นมนุษย์อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอ ฟังอัตมาโคตแม่ผีเสื้อไม่มีใครต้ตายเพียงก็ไมลิลามีตคนที่ตายต้องตายถ้งคกไปมีครักมเองต่างง่เองคนจะไปก็ไลุ่ไม่ฟังเพียรใครแับไปอยู่กับน้องก็ไมคะน้องเอ๋ยคนกับยักษ์มันรักกันไม่ได้ ที่กำบนางปาสวายนั่นเองว่คุณได้เลยปาสวายอะไนะจยสวยขนาดนี้ให้เกียรติเรื่องมังค่าหรือซ้ากต่มองืนองเขาสวยอ่ะข้าไม่สวยยั่ไตอบมาสิค้าสวยใช่ไหมข้าสวยใช่ปะเสื้อสมุนเอ้ยครนี้หะกหอกกำทำดีมุดเคราใครอ่งทำให้บินถ้าไม่ใช่เพาพวกมึงพี่หลอกแม่ อจ้าให้เกียนผ้าลายเสื้อเุยนะอย่าเห้ทุกส่วนลูกอย่าใเจ้าองเตือขาขาหรือว่าจะเป็ันนาน้าทก เอ้ยไม่นควรคิดแต่ตามด้วยความโกรธหัวหมายให้หัวดอกเนี่ยค่ะค่ะค่ะไปอยากจะดูนะถ้าเมียมหายมึงจะยังหัวรักอีกไหมอ๋อลืมไปมึงคงไม่มีเมียมีแต่หัวอีนกะเทยมึงจีนกะเทยยังโม้เลยคุณว่าตายโห้หมึงอะไรนี่จะตายโม้ ตาคุณไมตายหหโวยทำไมตาคตาย้ายืนยืยืนกรมรลาสงว่ยตกลุมึงจะกลับไม่กลับกูไม่กลับงั้นกองตึ้พาถอเมลตายที่าหลังงานนี้เปเล้กเสสายปลายฟานเลกเสสายปลายฟาแล้กหยิบ หยิบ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 ราเสกายาย,ายวา่นนกของพาก่างใสก็ดิ้นผูรนาดแวดร้อน นางโจนเวียนอยู่ร,รอบเกาะอห่างนี้แล้วแต่พวกเจ้าอยู่บนเกาะนี้ต่อ,ตอจะปลอดภัยที่สุดไม่มีใครรู้ว่านางนั่นไอยู่ที่ไหนทำอะไรเปคิดอะไรอยู่